กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับอะไรจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับอาขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็มายืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่สองช่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีม เอฟ สาม ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่ สามสิบ นาทีเลยนะครับแล้วก็มีถึง สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับอ่ะแล้วก็จะมีเรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่อ่า Facebook กันเลยนะครับอ่ะแล้วมาที่ไลฟ์สดนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มคนดูนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของไลฟ์สดโดยการกดที่สามจุดตรงนี้นี่ครับอ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับอ่ะแล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์ไลฟ์สดมาวางนะครับในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มอ่าคนดูไลฟ์สดไปกี่คนนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราบทด้วยคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบริการที่เราเลือกมาเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าไลฟ์สดนะครับที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอเราใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับอ่าเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับและเติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับเราเลือกใช้งานนะครับช่องทางที่สี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอันในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับก็จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับหากคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตัวนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันเลยนะครับตอนนี้ยอดก็ขึ้นมาเยอะเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่าแถมยังขึ้นมาเกินบ้างนิดหน่อยเนี่ยความไม่ต้องตกใจไปนะครับอ่ะต่อมานะครับพอยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับอ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมีกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ